สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบเจอกับ พี เค Auto Aircon Cleaner นะครับผม แต่วันนี้เราจะมาติดกล้องบันทึกหน้าหลังกันของ เจ็ดสิบ มีกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับ อันนี้อุปกรณ์ที่ให้มา ก็จะเป็นสาย <coughs> อันนี้สายกล้องหลัง นี่สายกล้องหน้า แล้วก็ตัวแงะ แล้วก็ ตัวจุดบุหรี่ ต่อมาก็จะไปดูที่กล้องกันนะครับ นี่ นี่เป็นกล้องหลังเนาะ แพ็กเกจสวยงาม นี่เป็นกล้องหน้า หนักอยู่นะครับ หนักเลยแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาเรามาต่อกันนะครับ <coughs> อันดับแรกเราก็แกะฝาครอบข้างล่างนี้ออก แล้วก็ แกะตัวนี้ แล้วเราก็ค่อยๆงัดออกมา กึกกึก งัดให้หมดเลยครับ ถึงแค่ตัวนี้ อ๋อ ไม่ต้องไปแกะเบาะ แล้วเราก็แกะตัวนี้ออกตามมาครับ นี่ แกะเบลต์ก่อน มันจะมีหัวเบลต์อยู่อันนี้ นี่หัวเบลต์ แล้วก็เอาแผ่นนี้ ออกมาเลย คราวนี้เราก็มาดู นี่มันมีสายไฟเส้นเนี้ย ซึ่งมันลากขึ้นไปบนหลังคามาโผล่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราต้องลากสายไฟชุดเนี้ยขึ้น ลงท่อนี้ ฟืบ นี่ แล้วก็มาทะลุอันนี้ เพื่อจะเอาขึ้นหลังคานะครับ ไปด้านหน้า นู่นเลยครับ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้เข้าใจผิดนิดหน่อย เราต้องร้อยที่เป็นหัวกล้องเนี่ย จากข้างล่างขึ้นไป ฟืบ เข้าท่อยนนี่ แล้วก็เข้าสายนี้ แล้วก็มาออกตรงนี้ ตรงนี้เราก็ แกะมือจับ แกะเบลนะครับ แกะเสาเบลเสาซี่ออก แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลาะตามข้างนี้ไปเลยยาวถึงด้านหน้าเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว นี่ มองไม่เห็นสายไฟเลย เห็นแค่นี้เอง นี่เราก็ไล่เก็บตามตะเข็บไปอย่างนี้เลยนะครับ ผ่านมาทางเสา บี ตรงนี้ แล้วก็ลอดไปทางหน้าเสา เอ นู่นเลย นี่ อันนี้สาย power เราต่อเข้าฟิวส์แท็บ ตรงฟิวส์ใต้คอพวงมาลัย ตรงนี้จะสะอาด ไม่มีสายไฟโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ นี่ นี่เป็นกล้องหน้า นี่เป็นกล้องหลัง นี่เปิดฝาหลังอยู่เนาะ